กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนหวยแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนนะ อ่ามาดูดับสิบล่างกันเนาะมันแม่นมันแม่นเลยครับนี่ ดับสิบล่างไปแปดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวเนาะเหลือสองตัวนะเหลือสองตัวที่ขีดไว้เนาะ นะครับ งวดแรกเลยนะนี่ครับ ไม่ออกสี่สี่ นี่ เด่นศูนย์กับสี่สี่มาหลักสิบนะ แล้วก็งวดนี้นะครับเลขออกหกสามนะครับสิบคือหกนะครับ นี่ครับหกมานะครับถูกนะครับ ก็งวดนี้ออกหนึ่งสี่นะครับ ไล่มาเลยครับผมนี่หนึ่งนะถูกนะหนึ่งหลักสิบนะครับ แล้วก็นี้หวยออกเก้าหนึ่งเก้าหลักสิบนะ นี่เก้ามานะครับแถมหนึ่งด้วยนะแถมหนึ่งด้วย วันนี้หวยออกแปดห้านะครับหวยออกแปดห้านะนี่แปดมานะครับแปดหลักสิบมานะ หวยออกแปดเก้า นี่แปดหลักสิบมานะแถมเก้ามาแล้วด้วยนะเก้าหลักหน่วยนะครับเพราะมันออกแปดเก้านะ หกหนึ่งนะครับ เลขออกหกหนึ่ง มาดูกันนะครับให้หกกับแปดนะใช้สองตัวนะแปดตัวดับนะครับ หกกับแปดนะครับนี่ถูกนะครับหกนะ วันนี้ออกศูนย์เก้านะ มาไหมนี่ครับศูนย์หกสิบถูกนะเก้าคือแถมมานะ ตรงๆเลยนะ แล้วก็งวดนี้นะครับ สี่สามมีไหม นี่ครับ สี่แล้วก็สามด้วยเนาะคนนี้นะ ก็เจ็ดเก้าวันนี้เจ็ดเก้ามาเจ็ดถูกนะเจ็ดหลักสิบนี่ครับ เจ็ดแปดอีกเจ็ดแปดมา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 อ้าวเจ็ดเข้าไปนะเข้าครับผมเจ็ดนะแล้วงวดต่อมาเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ไล่ไปไล่ไปไล่ไปนี่ครับนี่เก้านะครับเก้าศูนย์นะ ถูก งวดต่อมาออกเจ็ดเก้าอีกโหเก้านู่นเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์มาเจ็ดเก้าอีกอ้าวดู เจ็ดเก้านานมาสองตัวเลย มาตรงด้วยเจ็ดเก้าไม่ต้องกลับนะ อ่างวดต่อไปงวดที่สิบสี่แล้วหนึ่งเจ็ดสิบคือหนึ่งนะ ปั๊บหนึ่งไหมถูกนี่ใช้แค่สองตัวเนาะ ก็งวดต่อมานะครับหกศูนย์นะหวยออกหกศูนย์นะครับนี่หกมาสิบยังถูกอยู่ วันนี้ออกสี่สองไล่ดูครับ สี่สิบออกสิบอ่าโอเคนะครับถูก แล้วคนนี้นะเลขออกสามหนึ่งนะครับ อ่าได้สามก็หกสามถูกนะ งวดต่อมาแปดเก้านะครับ นี่แปดได้นะห้ากับแปดแปดมาครับ ต้องมาตัวหนึ่งนะ แล้วก็งวดนี้นะครับสองหนึ่งนะครับสองหนึ่งครับดูซิมากี่ตัวมาสองก็หนึ่งด้วยนะนี่หนึ่งไม่ได้ขีดสีไว้นะ สองหนึ่งนะครับแถมหลักหน่วยมาด้วยแล้วงวดนี้สี่หกนะ ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกสี่หกสี่หลักสิบนะครับนี่สี่แล้วก็หกมาด้วยตรงๆเลยนี่ครับ ก็ นะสี่หกด้วยมาสองตัวเลยแถมมาตัวหนึ่งเนาะ ก็งวดนี้สองแปดนะสองแปดงวดที่ผ่านมานี่นี่ครับมาสองหลักสิบนะถูกนะ แล้วงวดนี้นะครับยี่สิบสอง นี่ได้ห้ากับเก้านะครับนี่ฟังให้ดีนะ วันนี้ห้ากับเก้านะครับหลักสิบนะเหลือสองตัวไม่รู้ว่าทำไปแล้วเดี๋ยวจะให้ชมนะครับนะ อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วหลักสิบนะเอามาดูหลักหน่วยกันต่อ หลักหน่วยกันต่อไปเลย หลักหน่วยนะหวยออกหกสามนะครับ นะ ดับไปแปดตัวเหลือสองตัวนะนี่ได้สามกับเจ็ดมานะสามเจ็ด ออกหกสามหน่วยสามนะวันนี้หนึ่งสี่สี่หลักหน่วยนะครับ ไปมานี่ได้สองกับสี่สี่มาถูกต้องนะครับผม เก้าหนึ่งมาหนึ่งหลักหน่วยนะครับมาไหมหนึ่งมานะถูกนะ แปดเก้าไอ้แปด แปดห้าเนาะ แปดห้ามาห้าได้ศูนย์กับห้ามานะห้าเข้านะครับ แปดเก้าแปดเก้ามาอีกได้เจ็ดกับเก้ามาได้เก้ามาหลักหน่วยนะครับ แล้วก็หกหนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งกับห้าหนึ่งมาหลักหน่วยนะครับถูกนะ ศูนย์เก้าศูนย์เก้าไล่ไปได้สี่กับเก้ามาเก้ามาหลักหน่วยนะถูกครับ แล้วก็งวดนี้ออกสี่สามเนาะสามหลักหน่วยนะครับสามนะมา งวดถัดไปเจ็ดเก้านี่เห็นไหม เก้ามา เจ็ดแปด แปดมาแปดมาหน่วยเนาะเก้าศูนย์ ศูนย์มาถูกยังถูกอยู่ เจ็ดเก้าอีก เจ็ดเก้านี่ออกบ่อย เจ็ดเก้าจะมางวดนี้อีกมั้งเนี่ยเจ็ดเก้าปั๊บ เก้านี่ไหมถูกนะครับเก้าหลักหน่วยนะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด นี่เจ็ดมาแล้วครับหลักหน่วยนะ หกศูนย์ อ่าศูนย์มานะครับนี่ได้เก้ากับศูนย์ศูนย์มาเนาะ สี่สองงวดถัดมาสี่สองได้สองกับห้านะสองมาหลักหน่วยนะครับถูกนะ งวดนี้สามหนึ่งนะสามหนึ่งหนึ่งหลักหน่วยนะครับหนึ่งมาได้หนึ่งกับสี่หนึ่งมาถูกต้องนะครับ ข้อแปดเก้า เก้าหลักหน่วยมานะครับนี่เจ็ดกับเก้าเก้ามานะ แล้วก็สองหนึ่งนี่ครับหนึ่ง ได้หนึ่งกับสี่หนึ่งหนึ่งมานะครับหนึ่งมาหลักหน่วยถูกนะครับ ถ้างวดนี้นะครับน่าจะเท่ากันนะแต่ลืมไปว่าจะป้อนยี่สิบเอ็ดงวดเนาะ เท่ากับนู่นแหละสูตรอะ แต่ว่าทำมาแค่ยี่สิบ อ่าสี่หกนะครับสี่หกหกหลักหน่วยนะครับถ้าหกกับแปดมาถูกนะครับหกนะนี่ครับ แต่งวดที่ผ่านมาครับสองแปดนะแปด นี่ครับแปดหลักหน่วยมานะครับถูกนะครับแต่งวดนี้นะครับหลักหน่วยได้เจ็ดกับศูนย์นะหลักสิบเมื่อกี้ได้ห้ากับเก้า ใช่ไหมหลักหน่วยเจ็ดกับศูนย์นะอ่าดูไว้นะครับ ดูไว้ดูไว้ นี่ ต่อไปสองตัวเมื่อกี้ไปนั่งทับซะยับเลยนี่ <laughs> นั่งทับซะหาไม่เจอ นี่ไล่ไปรอบนึงแล้วไอ้ไอ้รอบแล้วทีนี้มันสะดุดนิดนึงก็เลยทำใหม่สองตัวล่างรัฐบาลนะงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าหกเจ็ดนะ สิบห้ากับเก้าหน่วยเจ็ดกับศูนย์นะครับรวมกันนะครับนี่ได้นี่ ห้าศูนย์ห้าเจ็ด เก้าศูนย์เก้าเจ็ดสี่ชุดนะ ได้แค่สี่ชุดตรงๆแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยหลักสิบมันชอบออกนะนี่ นะครับ หลักสิบ นี่หลักสิบมันชอบมาสองตัวนะมาสองตัวบ่อยอยู่ นะครับเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะห้าเก้าเก้าห้านะสองชุดดิ ห้าเก้าเก้าห้านะครับ นะโอเคนะบอกแล้วนะครับผมนี่เผื่อมันมาคู่ไง นะ มาคู่กันเยอะนะครับนี่ดูนี่สี่หก สี่หกก็มาหนุน เห็นไหม นะครับแล้วก็เจ็ดเก้าก็มา แล้วก็ หนึ่งเก้าก็มาเก้าแปดก็มาเนาะเห็นอยู่เนาะเก้าศูนย์ก็มาสามสี่ก็มาเห็นไหม นี่งวดหนึ่งสลับกันเฉยเจ็ดเก้ามา เจ็ดเก้ามาอีกเห็นไหม เห็นนะครับ เออนี่ก็สี่หกนะงวดที่ผ่านมานี่มาสองกับสี่ นะออกสองแปดนะครับนะถูก ห้าเก้าเก้าห้าอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นหกชุดนะ นะครับผม แต่เน้น เป็นตัวกันไปเผื่อไม่มาเนาะให้สองตัวเนี้ยเพราะมันมาอยู่ในมันมายากอยู่นะมันมาไม่แน่ ก็ไม่แน่หรอกนะ นี่เน้นแค่นี้เองนับนั่งทับ ผมนั่งทับตัวยุยี่เลย ห้าศูนย์ห้าเจ็ดนะครับเก้าศูนย์เก้าเจ็ดนะ โอเคตามนี้นะครับไปจัดล็อตกันได้เลยเดี๋ยวผมก็ไปจัดล็อตนะนะครับ นะครับขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับผมวันที่หนึ่งนี้นะ อ่าที่ว่าปกติผมจะทำจะทำหลังเลขออกผมก็ส่งได้แล้วเนาะแต่วันนี้ขอคิดใหม่ขอคิดใหม่เพราะวันนี้แล้วสามตัวบนหลักสิบมันผิดไงมันได้โต๊ดมาเนาะ สามตัวตรงชุดใหญ่สองร้อยก็ชุดมันไม่ออกไงนะ อ่าเพราะว่าหมู่บ้านผมอ่ะเขาชอบกันนะตรงๆแล้วโต๊ดมันถูกน้อยนะชอบตรงนะเดี๋ยวผมแก้ไขใหม่นะเปลี่ยนสูตรใหม่หมดเลยนี่สองตัวล่างก็ทำใหม่เนาะแล้ววันนี้หวยออกสัญจรด้วยนะสัญจรนะครับ เอ่อทำน้อยๆชุดนะครับเน้นๆกันไปเลยงวดนี้นะ ขอให้สูตรเดินต่อนะโอ้เดินมาตั้งยี่สิบกว่างวดแล้วเนาะ นะครับเพิ่งจะคิดได้นะโอ้โหถ้าคิดได้ก่อนนี้ก็รวยกันตายเลยรวยกันเลยถูกทุกงวดเลยนะ นะครับวันนี้ขอให้มาตรงๆอีกนะ ขอโชคดีกันทุกคนนะครับผมเฮงๆรวยๆครับมีเงินใช้กันนะครับ สวัสดีครับผมเจอกันใหม่นะคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ